เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมอะ
เราเริ่มต้นกันใหม่ตอนนี้มัน ไม่ทันแล้วอะ เพราะว่าฉันรู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้ฉันป่วย มันไม่ใช่เพราะว่าฉันมีลูก มันไม่ใช่เพราะว่างานบ้าน มันไม่ใช่เพราะว่าฉันไม่ได้ทำในสิ่งที่ฉันอยากทำ แต่มันคือคุณ ฉันไม่ได้รักคุณนะคิด
แม่เดี๋ยว งั้นคุณไม่จำเป็นต้องรักผมแล้วก็ได้ เราอยู่ด้วยกันมา9 ปี ที่จริงแล้วความรักมันอาจไม่สำคัญแล้วก็ได้ แต่9 ปีนี้เรามีลูกด้วยกันนะ เรา3 คนคือครอบครัวนะเมย์ คุณจะยอมให้ลูกเรา กลายเป็นเด็กมีปัญหาเหรอ
ฉันมาคิดเรื่องนี้แล้วคิด พ่อแม่เลิกกันมันไม่ได้จำเป็นว่าลูกต้องกลายเป็นเด็กมีปัญหา แต่ถ้าพ่อแม่ไม่รักกันแล้วยังอยู่ด้วยกันน่ะ แบบนี้ยังไงลูกก็มีปัญหา
โอ้เมย์ เรื่องเถียงยังไงผมก็เถียงคุณไม่ชนะหรอก แต่ ผมขอได้ไหมเมย์ ให้คุณทำเพื่อครอบครัวเราอีกครั้งเดียวอะนะทำเพื่อครอบครัวเรา
คิดฉันทำมาเยอะแล้วฉันทำมาตลอดแล้วมันควรจะจบได้แล้ว
คุณก็เป็นซะอย่างเงี้ย วางตัวเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ ไม่สนไม่แคร์อะไรสักอย่างหนึ่งเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นศูนย์กลางจักรวาล
ฉันเนี่ยนะเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอะ คุณรู้ไหม ตอนที่ฉันรู้ว่าฉันท้องอะฉันจะไปทำแท้งโดยที่ฉันไม่บอกคุณก็ได้ แต่ฉันก็คิดว่าคุณมีสิทธิ์ที่ควรจะรู้ พอคุณขอให้ฉันเอาเด็กไว้ คุณขอให้ฉันแต่งงานฉันก็ยอม พอเราแต่งงานกัน ฉันอยากจะซื้อบ้านใหม่คุณก็บอกว่าบ้านหลังนี้มันมีอยู่แล้วให้อยู่ที่นี่เถอะฉันก็ยอมอีก คิด แล้วคุณดูดิ มันมีอะไรที่เป็นของฉันบ้างเหรอ เฟอร์นิเจอร์ข้าวของทุกอย่างในบ้านหลังนี้มันก็เป็นของพ่อแม่คุณทั้งนั้นนะ แม้แต่ต้นไม้ในสวนนะคิด ฉันขอคุณไว้ฉันอยากจะปลูกต้นที่ฉันชอบบ้างคุณก็ไม่ให้ แล้วคุณรู้ไหม ว่าก่อนแต่งงานฉันมีเงินเก็บที่ฉันกะว่าฉันจะเอาไปเดินทาง ฉันก็เอามาเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านหมดแล้ว ตั้งแต่ฉันเปลี่ยนสถานะ มาเป็นแม่ มาเป็นเมีย ฉันไม่เคยทำอะไรเพื่อตัวเองสักอย่างเลย ฉันยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่าง เพื่อครอบครัวแบบที่คุณต้องการ ฉันเนี่ยนะเป็นศูนย์กลางของจักรวาล คุณทำอะไรคุณไม่เคยคิดถึงใจฉันเลยคิด เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงอยู่กับคุณไม่ได้อะ
ยังคงติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกัน ไม่อาจยอมรับว่าเรามันจบไป ยังอยู่ตรงนี้ ใช้ทุกนาที ย้อนไปกลับไปที่เก่ากอดเก็บเราไว้ต่อให้ฉันที่ยังตายก็ยังจะรักเธอ หัวใจดวงเดิม ของฉันแม้มันจะโดน หักหลัง แต่ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะลืมเธอ เจ็บจากเธอมาเท่าไร ก็